ตำรวจนะฮะเป็นตำรวจสันติบาลจะไปก่อเหตุชิงเงินธนาคารซะเองฮะเกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ใช่ ใช่ ก็เมื่อวานนี้นะครับก็ขณะที่ร้อยตำรวจโทจินดาพันวังเนี่ยรอง สารวัตรป้องกันและปราบปรามนะครับสภ.บางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ย
ครับ
ขี่รถจักรยานยนต์สายตรวจนะครับ ผ่านบริเวณหน้าธนาคารกสิกรไทยสาขาบางวัวนะครับ อำเภอบางปะกงฉะเชิงเทราเนี่ยปรากฏว่าพบชายต้องสงสัยคนหนึ่ง เดินวนไปวนมาท่าทีมีพิรุธใส่หมวกสวมไอ้โม่งปิดบังใบหน้าแต่งกายมิดชิดสะพายกระเป๋าเป้ จึงขอเข้าไปตรวจสอบนะครับปรากฏชายคนดังกล่าวเนี่ยชื่อว่าสิบตำรวจเอกปัญจเทพเพลตานะครับอายุ 33 ปี เป็นเจ้าที่ตำรวจฝ่ายตรวจสอบพฤติการบุคคลนะครับกองบัญชาการตำรวจสันติบาลนะครับ ก็อ้างว่า เป็นตำรวจนะตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมาจับตามจับผู้ต้องหาตามหมายจับ
โอ้โห
ที่อยู่บริเวณนั้นแต่ถ้า
ตำรวจก็ถามว่าเอ้ยมาทำไมเนี่ยเพราะเขาดูว่าเหมือนมีพิรุธไงแต่งตัวแปลกๆแล้วก็เหมือนสะพายเป้มา
ใช่ ใช่ ใช่
ไอ้นี่บอกว่า
ก็เลยพยายามขอตรวจค้นปรากฏว่าเขาไม่ยอม
ไอ้ตำรวจที่ไม่ยอม
ปรากฏว่าสิบตำรวจเอกปัญจเทพเนี่ย
แล้วมันบอกว่าไงแล้วเขาบอกไง
บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวพยายามจะหลบหนีด้วยซ้ำ
บอกว่า จะมา
ตามจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับ
แต่ว่าทางตำรวจสายตรวจที่บางปะกงเขาก็ไม่เชื่อมันมีพิรุธ
ใช่เขาก็เลยวอวิทยุสื่อสารเรียกกำลังมาเสริม
ครับ
สรุปแล้วต้องช่วยกันล็อกตัวแล้วก็ตรวจค้นนะครับปรากฏว่าในตัวเนี่ย มีปืนพกสั้นออโตเมติกขนาด9 มม 1 กระบอกนะครับแมกกาซีนสำรองบรรจุกระสุน14 นัดอีก1ชุด
ครับ
แล้วก็กระสุนปืนอีกจำนวน1รวม40 นัด
โอ้โห
ถุงผ้า1ใบกุญแจรีโมทรถยนต์โตโยต้า1อัน
ครับ
ที่สำคัญคือสวมเสื้อ3ตัวกางเกงอีก2ตัวทับกันอยู่
อ้าว
อ้าว ก็เขาเลยเอาไปสอบสวนเลยเฮ้ยมันเป็นยังไงสุดท้ายก็ยอมรับสารภาพว่า
ครับ
ตั้งใจจะมาชิงทรัพย์ที่ธนาคาร
เอา
นั่งรถเมล์มาเลย
ครับ
ตั้งใจมาก่อเหตุจริงๆปรากฏว่าระหว่างก่อนเข้าธนาคารเกิดวนเดินวนไปวนมาแล้วแบบเอ๊ะคือลังเล จนทั้งถูกจับนั่นเองนะครับ
อ๋อแล้วเลือกที่จะมาที่
ส่วนสาเหตุ
ธนาคารนี้เลยเหรอธนาคารอะไรนะ
ธนาคารกสิกรไทยสาขาบางวัวครับ
เลือกที่จะมาที่นี่เลย
เจตนาอย่างนั้นเลย
โอ้โห
นะครับ
ครับ
บอกว่าสาเหตุนะมาจากมีภาระหนี้สินทั้งในระบบและนอกระบบ รวมทั้งภรรยาก็ไม่มีงานทำด้วยนะครับก็ไม่รู้จะหาทางออกยังไง ซึ่งมันก็ น่าห่วงนะ
นี่จะบอกว่าคิดสั้นก็น้อยไปฮะต้องเรียกว่าสิ้นคิด
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะคือเป็นตำรวจเนี่ยรู้อยู่แล้วครับทำอย่างเงี้ยไม่รอดหรอกครับ
อืม
ไม่รอดหรอกครับผมไม่เคยน้อยมากเลยที่ไอ้โจรที่จะไปชิงธนาคารว่าจะรอดอ่ะ
ครับ อืม
แล้วตัวเองเป็นตำรวจเองเนี่ยโอ้โห
ใช่ครับ
มัน
แต่ว่ายังไม่ได้ก่อเหตุนะโดนจับก่อน
อ่ะเขาใช่ไงแต่เขาเตรียมแล้วก็รับสารภาพไง
ใช่ ใช่ครับ
จริงๆไม่รับก็ไม่มีใครว่าอะไรหรอกเนี่ย
ครับ ก็เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาพกพาอาวุธปืนเข้ามาในเมืองไว้ก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็ สอบสวน สอบสวนเข้มเลยเพื่อหาช่องทางที่ดำเนินคดีข้อหาอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ
อืม ครับ อืม
ส่วนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะก็มีการแถลงข่าวพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็บอกว่าเรื่องนี้ได้รับรายงานแล้ว
ครับ
ก็ยืนยันแล้วว่าเป็นตำรวจจริงในสังกัดกองบัญชาการตำรวจสันติบาลจริง
อืม อืม
ซึ่ง ก็มีการถูกดำเนินคดีในข้อหามีอาวุธปืนไว้ก่อน
ครับ
แล้วก็จะมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติม
อืม
แล้วตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเลยแล้วก็จะดำเนินการเกี่ยววินัยต่อไป
ครับ
นะครับ
จะว่าพิษโควิดก็ไม่น่าใช่นะเพราะว่า
ผมว่ามีส่วนนะ
เหรออ้าวเขาก็เป็นข้าราชการตำรวจเขาก็ได้รับเงินครบถ้วนนี่ไม่ได้ถูกมีปัญหาเรื่อง
มันพอใช้หรือเปล่าล่ะ
อันนั้นก็เป็นเรื่องของคุณแล้วล่ะ
อ้าว
ถูกไหมล่ะ
ใช่เข้าใจ
ใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่ว่าเป็นตำรวจแล้วไม่พอใช้ก็ไปปล้นไปจี้เขาก็ไม่ถูกนะครับ
บางที มันภาวะบีบคั้นนะ
ก็คุณก็ต้องไปหางานที่สุจริตทำไงใช่ไหมขายก๋วยเตี๋ยวขายลูกชิ้นอะไรเงี้ยใช่ไหมล่ะ
แล้วจะไปทำตรงไหนล่ะ เอ้าคุณโกบคุณรู้ไหมทุกวันนี้
ไม่คือไม่คุณจะสนับสนุนให้เขาไปจี้ปล้นแบงก์เหรอ
<coughs> ไม่ใช่ผมกำลัง
ไม่ได้
ต้องการจะสื่อว่าทุกวันนี้ คนมันกำลังอยู่ในภาวะที่ดิ้นรนนะทุกคนนะ
ก็ดิ้นรนแต่ก็ต้องทำอย่างอื่น
ร้านค้าเนี่ยยอดขายที่เคยขายได้ทุกวันเนี่ย กำไรวันละ1,000 2,000ทุกวันเนี่ยเหลือวันละ200นะคุณรู้หรือเปล่าคนไม่กล้าจากบ้านไปซื้อ
ครับ นี่ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งทางสังคมนี่ฮะที่เขามองว่าอาจจะ
ของกินหายาก
ครับ
และที่สำคัญคนตกงานมากขึ้น
อืม
ถามว่าคนตกงานเนี่ยคุณจะเอาเงินเดือนที่ไหนมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันล่ะ
อืม
ใช่ไหมครอบครัวลูกเมียต้องเลี้ยง
ครับ อืม
แล้วคุณจะทำสุดท้ายเลยปัญหาที่จะตามมาอันนี้ผลกระทบจากโรคระบาดโดยตรงเลยนะ
ถูกฮะอาชญากรรมนี่แหละ
มันคืออาชญากรรม
นี่ฮะ
ลักวิ่งชิงปล้นอีกหน่อยต้องเยอะขึ้นแน่นอน
รัฐบาลต้องเขาถึงต้องอัดเงินนี่ไงต้องช่วยนะไม่ให้มันเกิดปัญหาตามมา
เมื่อวานมันมีข่าวที่น่าสลดใจคือเห็นลงในเผยแพร่ในโซเชียลเหมือนกันนะ
ครับ
มี หนุ่มวัยรุ่นเข้าไปขโมยของในเซเว่นพวก
อืม
โจ๊ก มาม่า
ครับ
ข้าวสาร
อืม
ขโมยแล้วถูกพนักงานจับได้
อืม
เขาไม่หนีนะเขายอมมอบตัวกับตำรวจนะ
อืม
แล้วเขาบอกว่าไงรู้ป่ะเขายอมติดคุกมีข้าวกิน
โอ้โห
ถ้าเขาอยู่ข้างนอกเขาไม่มีเงินเขาไม่มีเงินซื้อข้าวกิน เนี่ยตรงเนี้ย มันสะท้อนให้เห็นนะ
ครับ
ว่ามันจะเลวร้ายมากกว่านี้
นี่คือปัญหาหนึ่งเลยนะที่รัฐบาลต้องเอาไปแก้ไขนะครับนี่ฮะ
ใช่